ทุกคน วันนี้มาทำลุงพิทจิ๋วเพิ่มอีกสักตัว ลุงแกะกล่องจุ่มมา ดูกันว่าจะจุ่มได้ตัวไหน แกะโลด ดูซิว่าน่าจะเหมือนลุงไหม ฮ่าฮ่าหน้าตากวนเบื้องล่างใช้ได้ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้าเพิ่มให้เหมือนลุงกัน นี่เอาปากกาเขียนซีดีมาเติมเคราเนี่ยสี่เส้นแล้วก็หนวดหน่อยหลอมแหลมหลอมแหลม <laughs> เหมือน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  หน้าตานี่หล่อคล้ายลุงละเติมแว่นซะหน่อย โอ้ยอันนี้ใหญ่เกินเนี่ย โอ้ยห้อยเลย ทรงกลมเป็นยังไงบ้าง โอ้อันนี้ก็ดูเนิร์ดไปนิดนึงนะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนไซส์ให้เล็กลงหน่อยเป็นไง เออ เข้าท่าละ นี่ไง เกือบจะเป็นลุงพิทจิ๋วแล้ว และนี่ลุงมีพวงกุญแจมีดกับเขียง แกะแยกออกมาซะเลย มีดสำหรับหั่นซาซิมินี่ปลามากุโระตัวใหญ่ ๆ ก็หั่นได้นะ ส่วนโซ่อันนี้ลุงจะเอามาทำเป็นสร้อยติดด้านหลังซะเลยแม่เป็นไงล่ะ หล่อเฟี้ยวเลย